สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันตรีเนตรขอนำพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศจริงนะคะ วันนี้เราจะพูดกันกับเรื่องของอาถรรพ์ของบ้านร้างแล้วกันนะคะท่านผู้ชมคำว่าบ้านร้างนะจะมีหลายประการอย่างเช่นท่านผู้ชมไปปลูกบ้านอาศัยไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์ทาวน์เฮาส์ที่เป็นบ้านติดกันหรือว่าจะเป็นห้องเช่าที่เช่าบูธทำการค้าก็ตามนะคะท่านอาจจะเช่าไปเช่ามาอยู่ไปได้ไม่นานบ้านข้างๆก็อาจจะทำกิจการแล้วไปไม่ก็จะไปต่อไม่ได้ก็มีการปิดกิจการอาจจะบ้านถูกยึดหรือจะมีคนมาเซ้งไปต่อเนื่องจากว่ารายได้ไม่คุ้มกับการที่จะลงทุนต่อไปบางคนก็เป็นหนี้สินต้องปิดร้านเพื่อหนีหนี้หรือหนีเจ้าหนี้ว่างั้นเถอะค่ะหรือบางที่ท่านผู้ชมเข้าไปโดยที่ไม่รู้ว่ารอบบ้านจะข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยจะประจันด้วยบ้านร้างหรือบูธร้างหรือร้านอาหารหรือร้านขายสินค้าต่างๆที่ร้างแล้วแต่เรานึกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอาจจะได้ค่าเช่าในสถานที่เรามาเช่าต่อหรือเซ้งในราคาถูกกว่าเนื่องจากว่าเป็นข้างๆนั้นเป็นบ้านร้างเราก็ไม่สนใจเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ปิดและเซ้งต่อเพราะว่าเขาจะไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่ามีอาถรรพ์ของบ้านร้างข้างๆเข้ามาเกี่ยวพันแล้วเราก็ไปซื้อมาท่านผู้ชมคะการที่ไปมีกิจการหรือเปิดร้านค้าตรงหน้าบ้านร้างใกล้ๆบ้านร้างประจันหรือติดกับบ้านร้างเลยอันตรายมากเลยค่ะเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปให้ประสบความสำเร็จได้ยืนยาวนานอย่างมั่นคงได้มีผลยังไงบ้างมีมากมายทีเดียวท่านผู้ชมดิฉันตรีเนี่ยจะพยายามสรุปแต่ละประเด็นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะแต่วันนี้จะขอตีต่างว่ากรณีที่เป็นบ้านที่เป็นบ้านร้างหรือตึกร้างแล้วเราเข้าไปทำกิจการการค้าที่ติดกันกับบ้านร้างหรือตึกร้างนั้นรวมทั้งคนที่ไปเช่าบ้านร้างนั้นที่ทิ้งมานานโดยที่ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขมาทำธุรกิจเปิดร้านขายของต่อมีผลกับพลังด้านพลังธาตุที่เราเรียกกันว่าอาถรรพ์บ้านร้างยังไงเรามาติดตามกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะบ้านร้างเนี่ยจะมีหลายแบบบางที่ก็จะเป็นร้านอาหารภัตตาคารหรือเป็นคาเฟ่อาจจะเป็นลักษณะแบบใหญ่ๆที่มีรูปทรงประหลาดๆแล้วก็ทำกิจการอย่างอื่นร้างแล้วก็มีการมาเช่ากันทำการค้าตึกสืบต่อกันมาเพราะคิดว่าเป็นเหมือนกับเป็นปูชนียสถานที่แปลกๆมีการสร้างรูปทรงที่ประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะเป็นการดึงดูดให้ลูกค้ามาใช้บริการแล้วก็ เข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่หรือเยี่ยมชมกันอันนี้ท่านผู้ชมคะแค่ครั้งคราวเป็นประเดี๋ยวประดาวก็พอได้แต่ถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วเราไม่ได้มีการปรับปรุงส่วนใดให้มันดีขึ้นสภาพของความเป็นบ้านร้างนั้นถ้าเรามาทำการค้าในตัวอาคารนั่นเองโดยไม่มีการปรับปรุงใดๆนะคะก็ไม่สามารถจะทำการค้าต่อไปได้นานเพราะว่ามันจะมีเรื่องของพลังลบเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องรายจ่ายสูงกว่ารายได้แล้วก็อยู่ได้ไม่นานก็ต้องจากไปและที่สำคัญบ้านร้างถ้าไม่มีการปรับปรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอาคาร สถานที่ต่างๆ ซึ่งเคยเกิดปัญหามาตั้งแต่ก่อนที่จะร้างกิจการที่จะปิดหรือเจ๊งไปนะคะ มันต้องมีเหตุผลว่าทำไมเขาสร้างมาเป็นสถานที่ดูหรูดูดีและทำไมเขาถึงต้องเจ๊งต้องปิดกิจการไปแน่นอนล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้ามองในวิเคราะห์ในแง่ของฮวงจุ้ยรวมพลัง3ศาสตร์แล้วก็จะมีคำตอบให้ท่านผู้ชมได้ว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละที่ตัวปัญหาพิฆาตค่อยๆทำลายไปทีละน้อยทีละน้อยทำให้ธุรกิจนั้นไม่สามารถจะเติบโตต่อไปได้อย่างยาวนานทั้งที่เคยรวยมาก่อนก็สามารถทำให้เจ๊งได้ ก็เนื่องจากพลังธาตุดินน้ำลมไฟณจุดนั้นไม่สมดุลนั่นเองค่ะ โอกาสที่จะอยู่ต่อหรือให้รวยได้ตลอดรอดฝั่งอย่างยั่งยืนต่อไปก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งสาเหตุนั้นเราต้องมาหากันว่าแต่บางที่นั้นเจ๊งไปเพราะอะไร เพราะบางที่รูปลักษณ์ของการสร้างตัวอาคาร หรือออฟฟิศหรือจะเป็นภัตตาคารร้านอาหารหรือคาเฟ่อะไรก็แล้วแต่ จะมีการสร้างลักษณะรูปทรงที่ไม่ถูกต้องของการดำเนินธุรกิจ เช่น อาจจะสร้างในรูปทรงของลักษณะคือเป็นบันไดเป็นอุปสรรคปัญหา หรือจะสร้างในรูปทรงของเหมือนกับเป็นกำแพงเมืองโบราณที่เคยปลูกกันโบราณและมีการถูกข้าศึกโจมตีถูกเผาเมืองเป็นค่ายที่ผุพังไปแล้ว เหล่านี้ถ้าเอามาเป็นลักษณะของร้านอาหารหรือทำธุรกิจการค้าถึงแม้ว่าจะแปลกตาดูดีทันสมัยหรือจะเป็นเมืองในเทพนิยายก็ตามนะคะ ก็เอามาทำการค้าก็จะเจริญเติบโตได้ไม่นานละค่ะ ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์อาหารการค้าต่างๆที่เรามาขายนั้นอาจจะดูดี แต่มันก็จะมีผลในระยะยาวก็คือเรื่องของอาถรรพ์พลังลบที่เกิดขึ้นจากรูปทรงของตัวอาคารนั่นเองนะคะ เพราะอย่างน้อยคนที่จะมาทานอาหารจริงๆ หรือมานั่งในร้านนี้นานๆจริงๆ ถ้าเจอในรูปทรงของตัวอาคารที่มองแล้วย้อนยุค ก็จะทำให้คนจะคิดในแง่ย้อนไปในอดีต เช่น คิดไปถึงเมืองกรีกโบราณ หรือชาวโรมันที่มีการสูญเสียเมือง ที่มีการรบราฆ่าฟันกันสุดท้ายก็เป็นเมืองร้าง หรือบางคนได้เห็นกำแพง บางคนของเมืองไทยเราก็อาจจะคิดถึงเมืองเก่าอยุธยานะคะ ที่เป็นค่ายป้อมปราการทั้งหลายที่เคยเกิดปัญหาเกิดขึ้น และบางคนก็คิดถึงวัดวาอารามที่เป็นของโบราณที่ก็เป็นซากปรักหักพังไปแล้ว จากการถูกเผาทำลายของข้าศึกศัตรูเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ และถ้าเรามามองว่าเราไม่ได้ใช้ตัวอาคารที่เป็นตึกร้างหรือบ้านร้างหรืออาคารร้างการค้าที่ร้างหรือล้มเหลวมาก่อน แต่เราไปเช่าหรือทำการค้าที่ติดกัน หรือด้านข้างจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือด้านหน้าหรือด้านหลังก็ตามนะคะ มาเป็นลักษณะของ ติดกับตึกร้างหรืออาคารร้าง หรือเป็นบูธที่ติดกับบูธที่ร้างเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชม มันก็จะมีผลกระทบอย่างไรก็ขออนุญาตเรียนคร่าวๆเท่าที่เวลาจะท่านผู้ชมจะมีเวลาให้ในการรับฟังในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือขึ้นอยู่กับว่า ส่วนที่เป็นบูธของท่านร้านค้าของท่านนั้นน่ะที่อิงกับอาคารร้างตึกร้างหรือห้องที่ร้างนั้น อิงในลักษณะเอาด้านใดเช่น เอาด้านฝั่งมังกรหรือด้านเสือเข้าไปอิงเขานะคะ ถ้าเอาด้านฝั่งที่เป็นมังกรไปอิงของตึกร้าง แน่นอนล่ะค่ะผลกระทบที่จะเกิดความเสียหายกับกิจการร้านค้าของเรานั้นก็จะมีผลกันทางด้านผู้หญิงค่ะ ถ้าไปกระทบทางด้านฝั่งมังกรก็จะเป็นมีปัญหากับผู้เป็นผู้ชาย เช่น จะมีปัญหาอะไรก็มองว่าเป็นปัญหาอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าพลังอีกด้านอื่นมีธาตุอะไร เช่น ถ้าสมมติว่าร้านเรานั้นหรือบูธเรานั้นทั้งลักษณะคานเยอะแน่นอนค่ะ หรือจะใช้ตัวหลังคาสีฟ้า หรือเพดานสีฟ้าเราเดินลอดกันเข้าไปแน่นอนค่ะ ผู้ชายถ้าสมมุติว่า ด้านที่เป็นฝั่งมังกรไปอิงกับตึกร้างหรือบูธที่ร้างนั้น แล้ว ตัวร้านค้าของเราเองเป็นหรือหลังคาเป็นสีฟ้า เพดานสีฟ้า ดังนั้นปัญหาเรื่องการเงินที่หนักหน่วงจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นผู้ชายในร้านค้าหรือบูธของเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคนที่จะเกิดปัญหาที่สุดในร้านค้าของเราก็คือฝั่งมังกรก็คือผู้ชาย แต่ถ้าสมมติว่าด้านขวาเราไปอิงกับบ้านร้าง ร้านค้าเราเนี่ยจะมีผลกระทบกับผู้หญิงหรือผู้หญิงเป็นคนนำเรื่องปัญหาเข้ามาให้กับเราต้องเดือดร้อน เช่น อาจจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับเรา แล้วก็ทำให้เราเกิดปัญหาลูกค้านั้นก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือผู้หญิงที่เป็น พนักงานในองค์กรนั้นเราก็จะเป็นคนนำเรื่องความเดือดร้อนมาให้ หรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการในร้านค้านี้ที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหากระทบจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากบ้านร้าง ทีนี้ปัญหาเกิดอะไรบ้าง ก็ส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชมปัญหาที่ร้านค้าหรือบ้านเรือนที่ไป ใกล้ชิด กับตึกร้างหรือบ้านร้างหรือห้องร้างที่นานเกินกว่า1ปี ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือต้องเสียเงินเสียทองในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกายก็มีการเจ็บป่วยบ่อย เช่นเป็นโรคทางเดินหายใจโรคปอดโรคภูมิแพ้เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เป็นการรักษากันเยียวยาแบบก็เรียกเยียวยากันนานเลยละค่ะ และถ้าเป็นโรคทางคลื่นความคิดก็คือจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ อารมณ์จะแปรปรวนหงุดหงิดง่าย ไม่สบายกายไม่สบายใจ เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด นานๆเข้าก็เจอใครก็พูดจาไม่เขาเรียกไม่ถูกใจก็ไปหมดแล้วค่ะ ก็มีทะเลาะกับเขาอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อย นานเข้าก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะมองออกไปไม่ว่ามองด้านหน้าก็จะเจอตึกร้างหรือหันไปทางซ้ายก็เจอตึกร้างห้องร้าง และมีแต่ความเงียบเข้ามา และยิ่งถ้าร้านของเรามีการตกแต่งด้วยสีแห่งความเศร้าเช่นสีเทาสีดำเราก็จะยิ่งเป็นโรคซึมเศร้าคิดมาก คิดเศร้าได้มากยิ่งขึ้นไปตามตึกร้างนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นเราตกแต่งร้านค้าเราด้วยสีขาวเป็นหลัก เราก็จะมีแต่เรื่องความสูญเสียในที่สุดเราก็กลายเป็นผู้ที่บอกให้มีอะไรก็ยอมแพ้ด้วยสุดท้าย ก็ต้องทิ้งร้านค้าเราไปด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมคะถ้าเราเจอแบบนี้เราก็แก้ไขได้แก้ไขอย่างไร ถ้ากรณีที่เราไปเช่าบูธและบังเอิญไปติดกับบ้านร้างโดยที่เราไม่รู้มาก่อนเพราะเราคิดว่าค่าเช่าถูกก็ปรึกษาได้นะคะดิฉันยินดีค่ะดิฉันตรีเนตรด้วยฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ยินดีที่จะให้คำแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ว่าอยู่อย่างไรกับบ้านร้าง ไม่มีอาถรรพ์วิญญาณในทางโลกแห่งวิญญาณที่เชื่อกันว่าเป็นเรื่องของผีสางนางไม้ แต่ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของพลังก็คือธาตุดินจะเยอะมาก ก็คือฝุ่นนั่นเองความสกปรกรกรุงรังคือฝุ่นที่อยู่ในบ้านร้างนั่นแหละค่ะที่จะทำให้เราที่อยู่บ้านติดกันป่วยเป็นโรคโน่นโรคนี่เพราะนั้นฝุ่นนี้ก็คือเป็นฝุ่นละอองที่เราเรียก PM 2.5 ทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ และจะมีนอกจากนั้นก็จะมีสัตว์ร้ายต่างๆ ที่อาจจะมาแฝงอยู่ในบ้านร้าง แล้วก็ลุกลามเข้ามาบ้านเราโดยเฉพาะปลวกก็เป็นไปได้ทำให้เราเสียหายทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะติดต่อได้นะคะ 087 414 6459 ฉันยินดีให้คำแนะนำวิเคราะห์ให้ถึงสถานที่ค่ะพบกันคราวหน้านะคะขอทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ให้ได้กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติรอบตัว โดยใช้ธรรมชาติมาช่วยค่ะ สวัสดีค่ะ